วันนี้ส่งมอบรถคันนี้ฟังเหตุผลจากเจ้าของตัวจริงกันครับ
สวัสดีครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้มาส่งรถลูกค้านะครับเป็น FC จากจังหวัดกทมนะครับเป็นพี่ออมอ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่ออมก่อนว่าทำไมถึงแต่งออกมาได้เป็นรถถังขนาดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์พี่ออมสวัสดีครับพี่ออมครับเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
พี่ออมเจอตั้มจากช่องทางไหนครับพี่
ทาง Facebook ครับแล้วก็ในคลิปใน TikTok ครับ
โอเคก็คือเรามีทำโซเชียลมีเดียแล้วก็ ทำไมพี่ออมถึง เลือกซื้อกับตั้มครับนอกจากหน้าตาดีของผมแล้วมี
จริงๆ
โอเค
เป็นเพราะว่า ศูนย์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์
ครับ
อยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วก็
อ๋อ
ผมได้มา test drive แล้วก็ได้มาดูรถ หลายๆคันที่นี่ ก็เลย ตกลงซื้อที่นี่ครับ
อ๋อได้ครับแล้วนอกจากที่นี่แล้วประทับใจตรงไหนตัวตั้ม
อืม ถ้าพูดถึงเซลล์คุณตั้มก็
ครับ
บริการดีครับแล้วก็เรื่องสเปค
ครับ
เรื่องชุดแต่งเรื่อง รายละเอียดต่างๆของรถก็อธิบายชัดเจนแล้วก็ถูกต้องครับ
ใช่ โอเคนะครับแล้วก็การ ซื้อของออนไลน์นะครับโดยเฉพาะเรื่องรถเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ ราคาสูงแล้วก็ค่อนข้างจะใหญ่ ทำไมพี่ออมถึงรู้สึกว่ามั่นใจที่จะตัดสินใจซื้อรถออนไลน์ไม่กลัวหรือว่าไม่กลัว โดนมิด โดนหลอกโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ายังไงบ้าง
เป็นเพราะว่าถ้าเท่าที่ได้คุยนะครับก็
ครับ
เชื่อมั่นระดับหนึ่ง แต่ว่ามั่นใจ100%ก็ได้มาที่นี่
มีตัวตนจริงทั้งโลกออนไลน์แล้วก็โลกของจริงด้วย
มีตัวตนจริง ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ โอเคประมาณนี้ยังไงสุดท้ายนี้ฝากพี่ออมช่วยขายของผมหน่อยว่า ซื้อกับตั้มนะ ยังไงดียังไงอะไรอย่างนี้ครับประมาณ
ก็สำหรับคนที่สนใจจะ ซื้อรถฟอร์ดนะครับหรือ
ครับ
สายอยากจะตกแต่ง ให้จบภายในศูนย์เลยเราไม่ต้องไป วิ่งหา ร้านแต่งแล้ว ก็แนะนำติดต่อ ตามได้เลยครับที่ศูนย์ฟอร์ดเกษตร
ได้ครับ ได้ครับ
นวมินทร์นะครับ
โอเคได้ครับผมครับเดี๋ยวก่อนจากกันแล้วพี่ออมทำท่าผมนิดนึงอย่างนี้นิดนึงโอเค
ขอบคุณครับ
1 2 3จะยังไงก็สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0618196956 ครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับถึงหน้าตาจะโหดแต่ว่านิสัยดีนะขอบคุณ
โอ้เกือบเลย